ปี 2568 ประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ คาดการณ์ว่าประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไป จะมีจำนวนราว 14.4 ล้านคน หรือกว่า 20% ของประชากรทั้งหมด ขณะที่อายุเฉลี่ยของคนไทยเดิมอยู่ที่ 75 ปี มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเป็น 85 ปีในปี 2568 เช่นกัน ส่งผลให้ค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลเพิ่มขึ้นปีละ 5-8% ซึ่งกลายเป็นภาระสำคัญต่อผู้สูงอายุและครอบครัว รัฐบาลประกาศเดินหน้าพัฒนาระบบบริการสุขภาพผู้สูงอายุ โดยการจัดตั้งสถานชีวาภิบาลให้ครอบคลุมทั่วประเทศ และเตรียมสร้างตำแหน่งนักบริบาลผู้สูงอายุ หรือ Caregiver จำนวน 15,000 ตำแหน่ง เน้นจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ และผู้สูงอายุหลังเกษียณ สร้างงานในชุมชน
และอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเน้นก็คือกลุ่มที่เพิ่งเกษียณค่ะ ไม่มีงานทำแล้ว 60 ไปแล้ว รู้สึกว่าอยู่บ้านเฉยๆ อยากจะทำงานหารายได้เพิ่มให้กับครอบครัว อันนี้เราก็เปิดถึง 15,000 ตำแหน่งทั่วประเทศค่ะ ซึ่งก็เป็นการเพิ่มรายได้จ้างงานเพิ่มการจ้างงานให้กับคนไทยค่ะ
โรคเรื้อรังเช่นมะเร็ง หัวใจ และอัลไซเมอร์ โดยเฉพาะในผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้ชาย 2 เท่า จำเป็นต้องได้รับการดูแลทั้งในระยะยาวและแบบประคับประคองให้จากไปอย่างสงบ แต่ระบบการทำงานร่วมกันของทีมสหวิชาชีพที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุติดบ้านติดเตียง ทั้งโรงพยาบาล ตัวชุมชน และภาคประชาสังคม ยังคงมีข้อจำกัดจากปัญหาด้านงบประมาณที่ไม่เอื้อต่อการทำงานจริง
คิดว่าสปสช.เขาไม่มีเงินเพิ่มเขาพยายามหมุน
อ๋อ ครับ
เงินนึกภาพบอกไหมฮะ
ครับครับ
คือพอมีชีวาภิบาลเกิดขึ้นปุ๊บมันก็ไปเน้นเรื่องดูสูงอายุ long term care หมอคิดเองนะ
ครับ
คือเขาไปยุบจากที่อื่นมาเติมอันนี้เขาก็เลยจะยุบไป e-claim การเยี่ยมบ้านมาใส่ long term care ทีนี้ในส่วนตัวหมอมองว่า
ครับ
palliative เครือข่ายที่มันแข็งแรงมีระบบเยี่ยมบ้านดูแลที่บ้านได้อย่างดีเนี่ยมันเพราะไอ้ e-claim มันมี impact กับไอ้โครงการนี้อย่างมาก ซึ่งอยู่ดีไปหยุดไปเนี่ยมันจะเสียหายมันเดินมาได้ดีแล้วอยู่ดีไปหยุด
อีกปัญหาสำคัญคือสุขภาพจิต ตัวเลขผู้ป่วยจิตเวชที่เพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดผู้ป่วยจิตเวชมีจำนวนกว่า 3 ล้านคน สาเหตุหลักมาจากปัจจัยทางเศรษฐกิจ ภัยธรรมชาติ และการใช้เทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์ รัฐบาลจึงวางแผนจัดตั้งบริการจิตเวชครบวงจร ตั้งแต่การป้องกัน รักษาและบำบัด ผ่านศูนย์ให้คำปรึกษาและแอปพลิเคชันด้านสุขภาพจิต โดยในปีที่ผ่านมาได้เริ่มใช้งานระบบโทรจิตเวชหรือ Telepsychiatry อย่างเต็มรูปแบบ ให้บริการแล้วกว่า 87,000 ครั้ง แต่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
คือทางฝ่ายรัฐบาลผมเข้าใจว่าได้ทำอยู่แล้วนะฮะก็คงอยากจะให้ทำต่อไปเรื่อยๆแต่การจะเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนทัศนคติ ของวัฒนธรรมดั้งเดิมมันก็คงใช้เวลาแต่สิ่งที่น่ายินดีคือเท่าที่ผมเห็นนะฮะเท่าที่เรา พูดคุยกับ คนที่โทรเข้ามาเนี่ยเด็กรุ่นใหม่จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะฮะแล้วก็จะมีการยอมรับแบบนี้มากขึ้นนะครับ
ขณะที่โครงสร้างการบริหารด้านสุขภาพจิตก็มีการถ่ายโอนภารกิจบำบัดยาเสพติดจากกรมการแพทย์ไปยังกรมสุขภาพจิต เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยยาเสพติดมีความต่อเนื่อง แต่นักวิชาการบางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าการควบรวมดังกล่าวอาจส่งผลกระทบต่อการดูแลสุขภาพจิตด้านอื่น เช่นภาวะซึมเศร้าที่ยังคงขาดยุทธศาสตร์การรับมืออย่างเป็นระบบ วชิรวิทย์และบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน